เคยนั่งมองดูท้องฟ้าไกล แล้วไม่รู้คิดถึงใคร
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับครูแหววกับวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ
ชีวิตมันเดียวดายไม่มีความหมายแค่หายใจ
คลิปนี้ครูแหววจะพาเด็กๆไปรู้จักภาษาท่า
นั้น
นาฏศิลป์ที่ใช้แทนอารมณ์และความรู้สึกค่ะ
จนเมื่อเธอเดินเข้ามา
ภาษาท่านาฏศิลป์ ใช้แทนอารมณ์ความรู้สึก เป็นการนำท่าทางต่างๆและสีหน้าที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ในชีวิตประจำวันมนุษย์เราใช้ท่าทางประกอบการพูด หรือบางครั้งมีการแสดงสีหน้าความรู้สึก ทางนาฏศิลป์จึงนำมาดัดแปลงปรับปรุงให้สวยงามอ่อนช้อยขึ้น โดยใช้ลักษณะการร่ายรำเบื้องต้นมาผสมผสานกัน เรามาดูกันค่ะว่า อารมณ์และความรู้สึกที่เราแสดงออกแบบธรรมชาติมีอะไรกันบ้างค่ะ สีหน้าท่าทางธรรมชาติ รัก เศร้า ยิ้ม ร้องไห้ อาย โกรธ ครูแหววจะพาเด็กๆไปปฏิบัติท่าเหล่านี้ในแบบของการรำไทยกันค่ะ เราไปปฏิบัติกันเลยค่ะ
รัก มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าอก
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่ารัก
เศร้า มือทั้งสองคว่ำมือไขว้กันที่หน้าขา ก้มหน้าเล็กน้อย
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่าเศร้า
ยิ้ม มือซ้ายจีบตะแคงมือ ให้จีบเข้าหาปาก มือขวาเท้าสะเอว ยิ้มเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายจีบตะแคงมือเท่านั้นนะคะ
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่ายิ้ม
ไห้ มือซ้ายใช้นิ้วชี้เช็ดน้ำตาทั้งสองข้าง มือขวาจีบหงายระดับลงล่าง ร้องไห้ ต้องใช้มือซ้ายเช็ดน้ำตาเท่านั้นนะคะ
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่าร้องไห้
อาย มือซ้าย ตั้งวงไว้ที่ข้างแก้ม มือขวาจีบส่งหลัง อายเป็นท่าบังคับที่ต้องใช้มือซ้ายตั้งวงไว้ที่ข้างแก้มเท่านั้นนะคะ
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่าอาย
โกรธ มือข้างหนึ่งวางฝ่ามือไว้ที่หลังหู แล้วถูมือขึ้นลง ครั้งสุดท้ายกระชากมือลง มืออีกข้าง เท้าสะเอว
เรามาปฏิบัติพร้อมกันนะคะท่าโกรธ
คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ